สวัสดีเพื่อนๆเพจแล้วก็channel ของ Penguin Hut ทุกคนนะครับ ก็แอดกวินเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมมือถือออกใหม่นะครับ เพิ่งจะออกเมื่อวานนี้เองนะครับ ชื่อเกมว่า Dragon Quest Tact นะครับ เกมนี้ก็ลงให้กับทั้งระบบของ Android แล้วก็ iOS นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนววางแผนการรบนะครับ สะสม Monster นะครับ รวมทีมไปสู้กับศัตรูนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวละครทุกอย่างจะมาจากเกม Dragon Quest เลยนะครับ ใครที่ชอบซีรีส์นี้นะครับ ก็ขอแนะนำเลยเกมนี้เป็นเกมที่ผมจะเล่นอย่างจริงจังแน่ๆนะครับผมสำหรับใครที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ในเกมถ้าหากว่าเข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปที่จดหมายนะครับ สามารถรับเพชรฟรีมากดกาชาได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะสอนการกดกาชาให้ได้ตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะครับกาชาการจะกดได้ rank S rank ที่สูงที่สุดของเกมนี้นะครับ ทำได้ยากนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างเกลือ แต่ว่า เกมนี้นะครับพวก Monster Rank A Rank B สามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญนะครับของเกมนี้ในช่วงที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับ คือว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีแพ็คหนึ่งที่สามารถเปิดแล้วสามารถที่จะรีได้เรื่อยๆ รีจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราพอใจนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะเลือก rank S ที่เราอยากจะได้ได้นะครับ แล้วก็ rank S ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ หลังจากที่เราเปิดเข้าเกมมาแล้วนะครับ ทั้งคลิปนี้วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับการเปิดหาตัว meta นะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราในการเล่นเกมในช่วงแรกได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัว meta ของเกมนี้ในตอนนี้นะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ด้านบนที่เป็น rank S นะครับก็คือ Viking ตัวนี้นะครับเป็น meta ของสายเวทนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าตั้งเป็น leader นะครับจะทำให้เวทแรงขึ้น 10%นะครับตัวมันเองมี passive นะครับ skill ติดตัวก็คือเวทแรงขึ้นบวกเวท 15 นะครับบวก Max MP 15 นะครับแล้วก็สามารถยิงเวทเป็น แนวขนานได้นะครับเป็นเวทธาตุลมนะครับตัวนี้เป็น meta ของสายเวทนะครับแล้วก็ Killing Machine นะครับ Killing Machine เป็น meta ของสายกายภาพนะครับตัวมันเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าหากว่าตั้งเป็น leader นะครับสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพของธาตุน้ำแข็งถึง 20%นะครับ และมี skill passive นะครับบวก Attack 15 บวก Defense 20 นะครับก็คือเป็นสายกายภาพที่เก่งมากๆเลยนะครับเดินเข้าไปตีรุ่นๆได้เลยนะครับผม เอาล่ะเมื่อทุกคนรู้แล้วว่า ตัว meta มันคืออะไรนะครับที่เหลือก็คือการไปเปิดนะครับเวลาเข้าไปเปิดนะครับกดไปที่ Scout นะครับเล่นให้ถึงด่าน chapter 2 ก่อนนะครับแล้วเราจะกดกาชาได้นะครับไปที่ Scout แล้วเลือก เลือกตู้ให้ดีนะครับ ต้องเป็นตู้นี้เท่านั้น ตู้นี้เท่านั้นนะครับ อย่าไปตู้อื่น เพราะตู้อื่นเนี่ยมันไม่สามารถรีได้ ตู้นี้เนี่ย กดไปนะครับ คูณ 10 ซื้อตั๋วมาแล้วกดไปแบบคูณ 10 นะครับ มันจะสุ่มกาชามา 10 ตัวแล้ว ถ้าออกตัวอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถกด retry ได้นะครับ เราสามารถกด retry ได้จนกว่า เราจะได้10 ตัวที่เราพอใจนะครับ ก็คือผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ ภาพที่ขึ้นไว้ทางขวาเลยนะครับ ถ้าจะรีให้คุ้ม ควรจะรีให้ได้แบบนี้นะครับ ควรจะรีให้ได้ White King หรือ Killing Machine ออกมาพร้อมกัน 2 ตัวนะครับ เพราะ 2 ตัวนี้เป็นตัว meta นะครับ ผมรีอยู่ 4 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ออกมาของ2ตัวพร้อมกันนะครับ รีอยู่ 4 ชั่วโมงเลย แต่เป็น 4 ชั่วโมงที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้เก่งมากๆ สามารถนำไปแบกเนื้อเรื่องได้สบายๆเลยนะครับ หรือถ้าหากว่ามันไม่ได้ออก2ตัวนี้มาพร้อมกัน แบบไหนคุ้มนะครับ อีกแบบหนึ่งที่คุ้มก็คือออกมาเป็นแบบ Killing Machine 2 ตัว หรือ White King 2 ตัวนะครับ ก็คือการออกซ้ำเนี่ยมันจะไปอัปเกรดให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Killing Machine เนี่ยมันเดิน 2 ช่องนะครับ มันเดินใกล้ แต่ถ้าหากว่า ได้ตัวซ้ำมาเอาไปอัปเกรดนะครับ มันจะเดิน 3 ช่องทันที เดินได้ไกลขึ้น ไปตีได้ไวขึ้นนะครับ ก็ combination จะต้องเป็นแบบที่ผมแนะนำนี้เลยครับ แบบ 5 แบบที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือออกมา 2 ตัวพร้อมกัน หรือว่าออกมาตัวเดียวแต่ออกมา 2 ออกมาแบบเดียวแต่เป็น 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Killing Machine หรือ White King ก็ได้นะครับ ขอให้มันซ้ำเนี่ยสามารถเลือกเอามาได้เลยนะครับ คุ้ม หรือ 2 แบบสุดท้ายนะครับ ก็คือออก Killing Machine หรือออก White King อะไรก็ได้ครับ 1 ตัวแล้วก็ออก Rank S ตัวอื่นอีก 2 ตัวนะครับ Rank S ตัวอื่นไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับ Rank S เนี่ยยังไงก็เก่งหมดนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น meta เนี่ยมันคือตัวที่ผมแนะนำเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครมีตัวอวย ตัวที่ชื่นชอบเป็นพิเศษจะไปเล่นตัวเหล่านั้นก็ได้นะครับ ปั้นขึ้นมาสุดท้ายแล้วมันก็เก่งใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบ 5 แบบที่ผมแนะนำนะ จะไม่เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะลุยในเรื่องยาวๆ เล่นสบายๆหน่อยก็ขอแนะนำเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูสักนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้มันเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวไกด์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อย ผมจะค่อยๆอัพมาทีหลังก็แล้วกันนะครับ วันนี้สอนเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการรีตัวก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเห็นไหมครับ ทีมของผมมี 5 ตัวนี้ใช่ไหมกด edit ขึ้นมา ตัวแรกจะเป็นตัวที่เป็น leader นะครับ ผมใส่เป็นเจ้า Killing Machine ก็จะได้โจมตีธาตุน้ำแข็งบวก 20% ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองเอาตัวอื่นเข้ามาแทน ไอหอยอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่เลยผมเอาออก เอาตัวไหนมาแทนอันนี้เอาเสือมาแทนเห็นไหมครับ เสือเลเวลน้อยกว่าอาจจะอ่อนกว่าแต่เท่กว่าก็ผมชอบนะครับ ก็เอาเข้ามานะครับ เป็นทีม 5 ตัว พอทีม 5 ตัวแล้วก็ กด ไปสู้ได้เลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวตั้งนะจริงๆผมไม่ค่อยชอบเกมแนวตั้งเท่าไหร่แต่ว่ามันเล่นสะดวกดีเวลาแบบเล่นมือเดียวอะนะนะฮะเวลาเล่นนอนอยู่อะไรเงี้ยไปข้างนอกนะครับเล่นได้สบายๆอ่ะนี่ครับทีม5ตัวของเราพร้อมแล้วเห็นไหมก็ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเป็นกากอยกากอยเนี่ย มันเดินไกลนะครับแล้วสามารถตีหลับได้ด้วยอ่ะตีหลับนะครับ ชัวเห็นไหม ตีหลับไปแล้วก็อันนี้เป็นไวคิงของเรานะครับไวคิงเนี่ยสามารถโจมตีเห็นไหมครับ ธาตุลมตีได้3ช่องเลยนะครับนี่ทีเดียวตายเลยครับโคตรแรงครับศัตรูแพ้ลมพอดี นะครับ อ่ะ Killing Machine นะครับของผมเป็นยังไม่ได้อัพดาวอะไรนะครับมันก็เลยยังเดินใกล้อยู่อ่ะอันนี้ใช้เวทแต่ว่าไม่ถึงศัตรูนะครับก็รอก่อน ศัตรูเดินมาแล้วโอ้ศัตรูตีไกลเหมือนกันครับ อ้าวเฮ้ยทำไมผมลืม save แน่ๆเลยวะ <laughs> ก็เลยเป็นเจ้าหอยทากกระจอกกระจอกตัวนี้นะฮะ อันนั้นหลับอยู่ครับ อ่ะโดนตีเข้าไป โอเค อ่ะตีธรรมดาเลยชัวร์ เรียบร้อย ผมเอาไงดี อ๋อ ไอตัวนี้แพ้ลมครับแพ้ลม ผมเดินถอยหลังมาแล้วเอาลมอัดตายเลยเรียบร้อยKilling Machine ตีธรรมดาแรงกว่านะครับก็ตีธรรมดาไป40ครับโอ้โห40นี่โคตรแรงนะฮะ ตีธรรมดาไปโบ๊ะ โดนไหม โดนนะ โดนก็ยิงน้ำแข็งอัดครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไอหอยทากนะเดี๋ยวผมจะเอาออก โอ้โหมันตีหมู่ครับแหมไม่น่าไปเดินล้อมมันเลย โอ้โหอันนี้แทงไป2จุดเลยนะครับผมตี โชะเรียบร้อย ไวคิง นะครับมันตีแต่ศัตรูนะมันใช้ท่าหมู่ไม่ได้โดนเพื่อนนะครับเห็นไหมเรียบร้อยครับ ผ่านได้นะครับเก่งมากๆเลยครับตัวที่ผมอุตส่าห์รีมาตั้ง4ชั่วโมงนะครับ ไวคิงกับ Killing Machine นะครับก็เดี๋ยวไกด์ต่างๆจะค่อยทำเสริมมาทีหลังนะครับตอนนี้ก็สอนเรื่องของการรีก่อนก็แล้วกันนะครับเกมนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ผม เล่นจริงจังอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นคนที่ชอบซีรีส์ของ Dragon Quest นะครับก็ ไว้มาเล่นด้วยกันนะครับในอนาคตมันอัปเดตเรื่องของการ PVP มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจจะชวนเพื่อนๆมาสู้กันก็ได้นะครับเกมนี้ก็มีระบบ Arena นะจริงๆตอนนี้ไปสู้กับคนอื่นได้เลยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม Dragon Quest Tact ยังไงก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็โชคดีกับการ reroll นะครับวันนี้ใน live stream ของผมเนี่ยมีคนรีได้ rank S 5 ตัวและ 1 ใน 5 ตัวนั้นเป็น Killing Machine นะครับโคตรคุ้มเลยนะครับอีกคนนึงรีได้ 4 ตัวนะครับ rank S ก็ รีไปครับรีไปจนกว่าจะได้อย่างที่เราพอใจนะครับ มันรีได้ไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามในเพจกันให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนแล้วก็ชื่นชอบนะครับ กับคลิปที่แอดกวินทำออกมานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ